พลเอกคงชีพตันตวานิชโฆษกกระทรวงกลาโหมกล่าวถึงจุดยืนของกระทรวงกลาโหมหากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีถูกศาลวินิจฉัยให้พ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีว่ากระทรวงกลาโหมพร้อมสนับสนุนการทำงานของทุกรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไหนก็แล้วแต่ในส่วนของตัวบุคคลที่เข้ามาถูกต้องตามกฎหมายเราก็พร้อมที่จะรับฟังนโยบายและปฏิบัติตามซึ่งคนที่จะเข้ามาอยู่ในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็เป็นหนึ่งในคณะรัฐมนตรีที่มาถูกต้องในฐานะฝ่ายบริหารผู้สื่อข่าวรายงานว่าในที่ประชุมสภากลาโหมที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานการประชุมผ่านระบบ วี ที ซี โดยระหว่างการประชุมพลเอกประยุทธ์ได้พูดกับผู้บัญชาการเหล่าทัพและผู้บังคับหน่วยขึ้นตรงกระทรวงกลาโหมว่าไม่ต้องกังวลผมก็ทำหน้าที่ของผมและขอให้ทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองไป